ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกชื่อนิดนึงครับ พี่ชื่อ
ชื่อพรอนุจรค่ะ
พี่พรอนุจรนะครับขอเรียกพี่พรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่พรเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดน่านจ้ะ
จังหวัดน่านนะครับ
ค่ะ
อ่า ไม่ทราบว่าปัญหาสุขภาพที่เป็นคือเรื่องอะไรบ้างนะครับ
เรื่องไทรอยด์เป็นพิษ
หนึ่งไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ
แล้วมีปัญหา
สองโรคเครียด
โรคเครียดนะครับ
ค่ะ
อ่า เสร็จแล้วก็รักษากับคุณหมอมาตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ รักษามาตลอดก็รักษามายี่สิบกว่าปีค่ะ
ยี่สิบกว่าปีแต่คุณหมอบอกว่าไม่มีทางหายขาดใช่ไหมครับโรคนี้
ค่ะ ค่ะว่า รักษาไปก็ไม่หายหรอกบอกกินยาไปก็แค่บรรเทาค่ะ
แค่บรรเทาอาการแค่ป้องเอ่อป้องกันไม่ให้มันกำเริบอ่าครับผม
ค่ะ ป้องกัน ค่ะแค่ป้องกันแต่ไม่หายนะหมอก็บอก
ครับ แล้วตัวเองก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเกิดรักษาอย่างนี้ หยุดยาได้ไหมใช่ไหมคุยกับคุณหมอ
ค่ะหยุดยาได้ไหมหมอว่า
หมอบอกว่า
หยุดไม่ได้หรอกค่ะต้องกินไปคุมไปคุมโรคของเราน่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายเนาะ
เบื่อหน่ายแล้วก็ไปก็ถามเขาตลอดว่าหมอเมื่อไหร่ว่าจะหยุดยาได้หมอว่าหยุดไม่ได้หรอกนะเธอต้องกินไปตลอดชีวิตหมอบอกว่าอย่างนี้
อ่า ครับ พี่เอ่อวิภาก็เลยมาแนะนำให้รู้จักกับหลินจือใช่ไหมครับ
นะ ค่ะ
เริ่มต้นแนะนำสามตัวนี้ก่อนเนาะ
เนี่ย
เอ่อเริ่มต้นจากช็อกโกแลตก่อนอ่าเริ่มดื่มจากช็อกโกแลตก่อน
เริ่มแรกเลยช็อกโกแลตจ้ะ จ้ะ
ดื่มไปประมาณสองสัปดาห์เนาะ
ค่ะ
ครับ ผลที่เกิดขึ้นคือยังไงครับ
ก็ดีก็นอนก็หลับก่อนนอนไม่หลับตีสองตีสามก็ไม่หลับ
อืม ครับ นอนหลับดีขึ้น
ค่ะนอนหลับดีขึ้น
แล้วก็คนเป็นไทรอยด์ปกติจะเหนื่อย
เหนื่อย
แต่พอพี่ดื่มช็อกโกแลตปุ๊บ ไม่เหนื่อย
ไม่ไม่เหนื่อยมีแรง
อ่า มีแรงดีขึ้นครับผม
ค่ะ มีแรงดี
อ่า แล้วเป็นยังไงต่อครับ หลังจากดื่มช็อกโกแลตแล้ว
ดื่มช็อกโกแลตแล้วค่ะก็มาแนะนำให้ดื่ม
ลองกิน อ่า ลองกินเป็นแคปซูล
ราก ค่ะเป็นแคปซูลดีไหม
อ่า เริ่มต้น อ่า ลองแคปซูลดีกว่า อย่างนี้เนาะ
ค่ะ
จะได้เห็นผลเร็วยิ่งขึ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากรากหลินจือครับ
ราก
แล้วก็
รากแล้วก็ดอกสกาโน่
ดอกหลินจือ สกาโน่สามตัวเลยใช่ไหมครับ
ค่ะสามตัว
ทานอย่างละกี่แคปซูลครับ
ทานดอกสามแล้วกาโน่เออกาโน่สองแล้วก็ดอกสองจ้ะ
อ๋อ รากสามดอกสองสกาโน่สองนะครับ
จ้ะ
พอทานไปกี่วันกี่อาทิตย์อะครับ
ทานไปสองอาทิตย์
สองอาทิตย์สิ่งที่เกิดขึ้นคือยังไงบ้างครับ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นอ่า
ค่ะผลก็ผลออกมาก็
ไปตรวจกับร่างไปตรวจร่างกายคุณหมอเนาะสิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณหมอบอกว่า
ไปตรวจ ค่ะไปตรวจ คุณหมอบอกว่าเออ
ไทรอยด์เป็นพิษในเลือด
ว่าเธอกินนะไทรอยด์ว่าทำไมไม่มีไทรอยด์ว่าที่ว่ามันเป็นพิษทำไมไม่มี
หายไป ครับ
คุณหมอก็ถามว่าเธอไปกินอะไรมาผมก็บอกว่าไม่ได้กินอะไรหรอกแต่ไม่บอกคุณหมอนะ
ครับ
เขาก็หยุดกินเพราะเขายังไม่รู้จักยาตัวนี้
ครับผม ได้ยินข่าวว่าตอนที่ไปหาคุณหมอเนี่ย มีปัญหาเรื่องตามองไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ
มองไม่เห็นมาสี่เดือน
ครับ สี่เดือนโอ้
อยู่กับความมืดมาสี่เดือน
อยู่กับความมืดสี่เดือนเลยแล้วขานี่สั่นหมดเลยใช่ไหมครับกระตุก
ค่ะ ขาสั่น กระตุก
ครับผม
เวลานอนกลางคืนยังตกใจเลยนะมันกระตุกอะ
ครับผม
ทีนี้มันก็สั่นน้อยลงละ
ครับ
ค่ะ
แล้วพอหลังจากที่ตามองไม่เห็นตาปิด อ่า ขา ขากระตุกใช่ไหมครับก็เลยไปหาคุณหมอธีรศักดิ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็คือหมอแมะนะ
ไปแมะ ค่ะ
อ่าปรากฏว่าอาจารย์ธีรศักดิ์แมะเสร็จปุ๊บ
ไปหมอ
บอกว่าให้กินอะไรเพิ่มนะครับ ให้กินถั่งเช่าเนาะแล้วก็ดื่มเอากินถั่งเช่าอย่างเดียวก่อนเนาะตอนนั้น
กินถังเช่า ค่ะ ค่ะกินถังเช่าอย่างเดียว
อ่า ครับแล้วผลที่เกิดขึ้นคือเราจะกินถั่งเช่าปุ๊บเป็นยังไงครับ
กินไปเม็ดหนึ่งแล้วก็ตาเปิด
แค่เม็ดเดียว ตาก็เปิดนะครับ
ตาเปิดตั้งแต่เช้านั้นเลยอ่ะ
ครับผม
แล้วก็มีอาการที่ว่าเหมือนท้องเนี่ยท้องเสีย
ท้องเสีย
ค่ะ
อ่า
ว่าในท้องมันก็มีอย่างกับตัวอะไรนะอยู่ในท้องเนี่ย
มาเหมือนมีตัวอะไรวิ่งวิ่งอยู่ในท้องครับผม
วิ่งอยู่ในท้องเราก็ตกใจเนาะเราก็ไปเข้าห้องน้ำ
ครับ ครับ
ไปเข้าห้องน้ำก็ออกมาเป็นเมือกเป็น
อ๋อเป็นเมือกเป็นเลือดออกมาเนาะอ่า
เลือด จ้ะ เป็นเมือกเป็นเลือดออกมาเราก็ตกใจมากเลยเพราะว่าไม่มีอาการแบบนี้เกิดเกิดขึ้นจากตัวเราเลยอะเดียว
พอหลัง ครับ ไม่เคยมีมาก่อนแล้วอยู่มันเกิดขึ้นอ่าพอหลังจากเห็นเมือกหลุดออกมาปุ๊บแล้วตาก็เริ่มมองเห็นดีขึ้นใช่ไหมฮะเห็นเป็นอย่างนั้น
ค่ะไม่เคยมีมาก่อนค่ะ ค่ะตาก็มองเห็น
ตาเริ่มมองเห็นดีขึ้นอ่าแล้วขากระตุกก็น้อยลงใช่ไหมครับ
น้อยลง
ครับผมแล้วพอหลังจากนั้นมาปุ๊บอ่าได้ยินข่าวว่ากินออยเตอร์เพิ่มขึ้น
จ้ะกินออยเตอร์
ทำไมถึงได้กินออยเตอร์ครับ
ก็มีค่ะหมอให้กินเพราะว่ามันจะไปล้างเนี่ย
ระบบ
ระบบเลือด
เลือดอ่าให้ดีขึ้น
ค่ะ ให้ดีขึ้นก็จะหาย
พอกินออยเตอร์ปุ๊บแล้วก็
จะรู้เร็วๆนะค่ะ
ครับผมกินเข้าไปเม็ดแรกเกิดอะไรขึ้นครับ
กินไปเม็ดแรกก็ปวดหัว
เกิดอาการปวดหัวมากครับผม
ปวดปวดมากๆเลย
ครับทีนี้อาจารย์ไอ้ก็เลยได้รับคำแนะนำว่าให้กินกาแฟทรีนวันใช่ไหมครับ
จ้ะกินกาแฟค่ะ
พอกินปุ๊บก็เบาขึ้น
ก็เบา
ครับ
กินกินตัวนี้ไปสามสามเม็ดแรกสองเม็ดสามเม็ดแรกนี่ปวดมากๆเลย
ครับผม
ไม่แต่ว่าจะหยุดแล้ว
อ่า
ว่าไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ว่ามากินตัวนี้
กาแฟทรีนวันตัวนี้ครับแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
มากินตัวนี้ก็ลดลง
อาการปวดหัวก็ลดลง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นมากินต่อเนื่องไปสองแผงใช่ไหมครับก็ไม่มีอาการปวดหัวอะไรเลย
จ้ะ กินสองแผง ไม่มีกินแผงที่สองไม่ปวดเลย
ครับผมแล้วทีนี้ก็เลยไปตรวจร่างกายอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับไปตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่ง
หมอก็หาไม่เจออีกละไทรอยด์
หาไม่เจอ
ครับหมอก็งงว่าไปกินอะไรอีก
หมอหางงว่า ค่ะไปกิน
ถามครั้งที่สอง
ครั้งที่สองว่าครั้งตรวจครั้งแรกก็ไม่มีครั้งนี้ไม่มีบอกว่าไปกินอะไรมา
ครับ ครับ
ก็ยังไม่บอกหมออีกอะค่ะ
ไม่ยอมบอกหมออ่าแต่ตัวเองรู้แล้วในใจว่าเป็นเพราะหลินจือแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่บอก เพราะว่าเรากินยารักษามันก็นานแล้วเนาะถ้าว่าเกิดว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่ายาที่หมอเรากินวันเนี่ยมันจะดีก็ดีตั้งนานแล้วเราคิดว่าอย่างนี้
ครับผม ครับ อ่าแต่พอกินไปก็ไม่เห็นดีขึ้น
นี่เพราะว่า ค่ะ
พอมากินหลินจือกลับเห็นผลเร็วที่บอกเห็นผลเร็วเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับที่บอก
เดือนกว่าๆเท่านั้นแหละ
เดือนกว่าๆแค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงสองเดือน
ยังไม่ถึงสองเดือนเลย
ค่ะ
นะครับ
อันนี้มันกินมานี่แค่สองเดือนกว่าเองนะ
ครับ
พฤศจิกา
ธันวาเอออ๋อเรื่องพฤศจิกานี้ใช่ไหมครับพฤศจิกาห้าสามเนี่ย
ธันวา ค่ะ ค่ะ
ธันวาห้าสามโอ้โหสองเดือนเองนะ
ค่ะวันที่ห้าที่หกนี่แหละ
โอ้เดือนกว่าๆเลยเนาะ
ค่ะ
ครับผมอ๋อก็เลยมั่นใจในหลินจือเลย
ก็ดีขึ้นมา ค่ะมั่นใจ
ครับผมอ่าแล้วมีอะไรจะอยากจะฝากบอกให้กับคนที่เขาป่วยด้วยโรคโรคต่างๆให้กับเขาให้เขาได้รู้เกี่ยวกับหลินจือนิดนึง
ค่ะ
พูดสั้นๆนิดนึงครับ
จ้ะเพราะว่ากินไปเถอะนะว่ามันมันไม่แพงหรอกแล้วก็ดีด้วย
ครับ
ที่เทียบกับชีวิตของเราที่เราเป็นมาเราไม่เสียดายเลยค่ะดีดีมากๆเลยค่ะ
ครับผม อ่าขอบคุณครับ
ค่ะ